อ่าแต่งตัว safety นะครับเนี่ย ถึงโรงงานเรียบร้อยเอาตู้ลงอ้าวเกาะได้ วางตู้เข้าที่รอคนงานมาทำความสะอาด เรียบร้อยไหม